สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ขอนำทุกท่านมาฟัง โอวาทธรรมคำสอนของพระอาจารย์วันอุตตโม ในเรื่องขันธ์ห้าเป็นภาระหนัก ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้แล้วครับ พวกเราทั้งหลายไม่ต้องการความทุกข์ อยากได้ความสุข แต่ก็เนื่องจากภพชาติที่เราเกิดมา จิตที่ก่อเกิดมีกิเลสอาสวะ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วจึงมาหลงในภพในชาติของตน หลงยึดหลงถือในเบญจขันธ์ทั้งห้า ว่าเป็นตัวตนของเรา ว่าเป็นของของเรา สำคัญว่าเราเป็นเบญจขันธ์ เบญจขันธ์เป็นเรา เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นผู้มีความทุกข์ เนื่องจากเรายึดถือในเบญจขันธ์นี้ เพราะเบญจขันธ์เป็นก้อนของความทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงไว้ว่า รูปขันธ์เป็นทุกข์ เวทนาขันธ์เป็นทุกข์ สัญญาขันธ์เป็นทุกข์ สังขารขันธ์เป็นทุกข์ วิญญาณขันธ์เป็นทุกข์ คือมีทุกข์อยู่ห้ากอง กองของรูปล้วนแต่เป็นทุกข์ทั้งหมด จะเป็นรูปหยาบรูปละเอียดก็ตาม รูปนั้นประกอบไปด้วยความทุกข์ รูปในอนาคตที่เป็นไปข้างหน้า เป็นรูปที่ประกอบด้วยความทุกข์ รูปในปัจจุบันที่เรามีอยู่ รูปนี้ก็ประกอบไปด้วยความทุกข์ ไม่ทุกข์แต่รูปของเรา รูปของคนอื่นก็เป็นทุกข์เช่นเดียวกัน คือต่างคนต่างมี ต่างคนต่างได้มา ต่างคนต่างหลง หลงยึดหลงถือในรูป เมื่อเราหลงยึดหลงถือในรูป รูปนั้นจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นผู้มีความเดือดร้อน เวทนาคือความเสวย คือความรู้สึกในสัมผัสถูกต้อง กายนี้รูปนี้ มีความสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ก็จะเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา คือปรากฏเป็นสิ่งที่จิตใจนี้จะต้องรับ คือรับรู้ สัญญาความจำ เราก็ไปจำในความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้น คือเราไม่ลืมความจำของเรา เราหมายรู้อยู่ว่ามันเป็นอย่างนี้ คือความเป็นทุกข์ เราก็ยังจำได้ สังขารความคิดที่มีอยู่ในจิตใจของเรา เราปรุง เราแต่ง ก็ล้วนแต่เกิดความทุกข์ คนคิดปรุงแต่งมากๆก็คือคนฟุ้งซ่าน จิตนี้จะต้องเป็นทุกข์ มีความเศร้าโศกเสียใจ วิญญาณความรู้แจ้ง หรือความรู้จัก ก็จึงเป็นทุกข์ สรุปแล้วในเบญจขันธ์ก็คือ มีส่วนรูปและส่วนนาม ส่วนที่เป็นนามธรรมเป็นเรื่องอาการของจิต ที่จิตมีความรับรู้ ที่จิตรู้สึกสำนึก เมื่อเราหลงในรูป เวทนา สัญญาสังขาร ถือว่าเป็นของเรา เราจึงเป็นผู้มีความทุกข์ เบญจขันธ์ท่านว่าเป็นภาระหนัก เมื่อเราเป็นผู้ยึดผู้ถือของที่เป็นภาระหนักนี้ เราก็จะต้องมีความทุกข์ กายนี้เป็นของหนัก ก็มีน้ำหนักอยู่แล้ว ทีนี้จิตเป็นผู้ที่แบกเอาภาระอันนี้ เมื่อจิตเป็นผู้ถือเอาเป็นภาระ จิตก็ต้องเป็นทุกข์ ฉะนั้นท่านจึงให้วางภาระ คือความยึดถือตัวนี้ โดยการพิจารณาค้นจากความทุกข์นี้ ไปหาเหตุแห่งความทุกข์ เพราะเบญจขันธ์จะเกิดขึ้นมา แต่ละภพแต่ละชาตินั้น ก็เนื่องจากมีตัวเหตุ คือตัวเหตุที่ก่อให้เกิดขึ้นมา ก่อเหตุขึ้นมาให้เกิดเป็นรูปเป็นนาม ตัวเหตุนี้ก็คือตัวตัณหา กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ที่เกิดขึ้นในจิต กามตัณหา ความทะเยอทะยานอยาก เพราะความรัก ความใคร่ ความยินดี ความพอใจ คือเกิดมาจากความยินดีความพอใจ ความดีใจ จิตของเราจึงมีความดีใจในรูป เสียง กลิ่น รส ความสัมผัสถูกต้อง จึงเรียกว่าเป็นกามตัณหา เมื่อเราชอบใจแล้วเราก็ทะเยอทะยานอยาก อยากได้สิ่งนั้น อันนี้เป็นประเภทของกามตัณหา คือความเพลิดเพลินยินดี จิตที่เป็นไปในกามตัณหา ก็คือความเพลิดเพลินความยินดี ชอบสนุกสนานร่าเริงบันเทิง หรือชอบสบาย เรียกว่าผู้ที่มักง่าย หาแต่ความสบาย จึงเป็นประเภทของกามตัณหา จึงเกิดความโลภความอยากได้ ในสิ่งที่เราชอบพอใจนั้น ภวตัณหาคือความอยากมีอยากเป็น อยากมีอันนั้นอยากเป็นอันนี้ สิ่งที่เราต้องการอยากมีอยากเป็น ก็ต่อเนื่องมาจากกามตัณหานั่นเอง คือว่ามีอยู่เราก็อยากอย่างนั้น อยากเป็นอันนั้น เป็นความทะเยอทะยานอยากอันหนึ่ง เรียกว่าเป็นตัณหาได้ วิภวตัณหา ความอยากไม่มีไม่เป็น คือความอยากไม่เป็นนั่นเอง สิ่งใดที่เราไม่ชอบใจ สิ่งนั้นเราก็ไม่ต้องการ ไม่อยากได้ ไม่อยากมี ไม่อยากพบ ไม่อยากเห็น ไม่อยากได้ยินได้ฟัง ไม่อยากรู้ เป็นประเภทของวิภวตัณหา ทีนี้เราจะต้องค้นลงไปให้รู้ตัวของตัณหานี้ ที่มันปรากฏอยู่ในจิต ตั้งอยู่ที่ใด มีลักษณะใด เราต้องค้นเข้าไปหาจิต จิตนี้ก็จะเกิดความรู้ขึ้น มองเห็นลักษณะของตัณหาที่มีอยู่ในจิต ว่ามันเป็นลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้น ปรากฏชัดด้วยญาณเครื่องหยั่งรู้ แล้วจึงเกิดญาณทัศนะขึ้น คือความรู้เห็น จิตนี้ก็จะเกิดความผ่องใสขึ้น รู้เห็นอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน ไม่มีความมัวหมอง หมดความสงสัย เมื่อความรู้แจ้งเกิดขึ้น รู้เห็นแจ่มแจ้งชัดเจน อวิชชาก็หมดไป หรือว่าดับไป เหมือนกับเราจุดไฟขึ้นในเวลามืด ความมืดก็หายไป เหลือแต่ความสว่าง เมื่อจิตสว่างย่อมมองเห็น อย่างพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อาโลโกอุทปาธิ ความสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา นับตั้งแต่ จักขุงอุทปาธิ ดวงตาได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณังอุทปาธิ ความรู้ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาอุทปาธิ ความฉลาดรอบรู้ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชชาอุทปาธิ ความรู้แจ้งเห็นจริงได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา อาโลโกอุทปาธิ ความสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปุพเพอะนะนุสุเตสุ สิ่งที่เราไม่เคยรู้เคยเห็นมาในกาลก่อน เราก็ได้รู้ได้เห็นแล้ว เพราะพระองค์รู้เห็นสิ่งที่พระองค์ไม่เคยเห็น รู้ในสิ่งที่พระองค์ไม่เคยรู้ คือรู้เรื่องของกิเลส รู้ตัณหา รู้แจ้งอวิชชา ซึ่งพระองค์ไม่เคยรู้ในกาลก่อน พระองค์ก็ปฏิบัติมาแต่พระองค์ก็ไม่เคยรู้ แต่บัดนี้พระองค์รู้แล้วว่า กิเลสตัณหาเป็นตัวอย่างนี้อย่างนี้ รู้ตัวมันเท่านั้นมันก็หายไป จึงเรียกว่านิโรธ คือความดับสนิท นิพพานคือความรู้แจ้งเห็นจริง พระองค์ได้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงขึ้นแล้วในจิตของพระองค์อย่างนั้น จิตของพระองค์จึงหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย ไม่มีเยื่อใยที่จะสงสัยเคลือบแคลง คือหมดความสงสัย ไม่มีความสงสัยอีกต่อไปแล้ว เมื่อเรากำหนดหาต้นเหตุแห่งความทุกข์นี้ ยังกำหนดรู้ลงไปในจิตของเรา เราก็จึงจะรู้ นั่นแหละท่านจึงว่า สัมมสังตันหังอัพพุยหะ รู้ถอนตัณหาทั้งมูลราก ก็รู้รากของตัณหาอย่างลงไปถึงอวิชชา เพราะอวิชชาเป็นมูลรากของตัณหา จะสมมติว่ารื้อถอนก็ได้ เพราะเมื่อรู้แจ้งเห็นจริงแล้ว ความเกิดอีกไม่มี ท่านอุปมาเหมือนกับต้นไม้ ที่ถอนโคนรากของมันขึ้นหมด มันไม่เกิดอีก ถ้าหากเป็นเพียงแต่ตัดต้นของมัน มันก็ยังมีโอกาสที่จะงอกขึ้นมาอีกได้ เพราะมูลรากของมันยังมีอยู่ เมื่อหมดอำนาจฌานหรือฌานเสื่อม กิเลสก็เกิดขึ้น เพราะกิเลสยังมีอยู่ ฌานจึงอุปมาเหมือนกับก้อนหินทับหญ้า ขณะที่ก้อนหินอยู่ หญ้าก็เกิดไม่ได้ แต่เอาก้อนหินออกเมื่อใดหญ้าก็เกิดขึ้นมา ฌาน สมาธิ สมาบัติก็เช่นเดียวกัน กำลังฌานยังมีอยู่ กิเลสทั้งหลายก็ยังไม่กำเริบขึ้นมา ต่อเมื่อเสื่อมฌาน หรือหมดอำนาจของฌานเมื่อใด กิเลสก็จะเกิดขึ้นมาตามเดิม มีอยู่เท่าเดิม คือไม่หมด เป็นแต่เพียงตัดต้นเท่านั้น ฉะนั้นเราปฏิบัติในเบื้องต้นที่เรียกว่า เราตัดเราถางกันไป เมื่อเราตัดเราถางไปแล้ว เราจึงพยายามขุดโคนเอารากเหง้าของมันขึ้นมา นี่แหละการปฏิบัติในทางจิต จึงเป็นการขุดโคนเอารากเหง้าของกิเลสทั้งหลาย ด้วยปัญญาวิปัสสนา ค้นคิดติดตามลงไป เพราะเราทุกข์มาแล้วกี่ภพกี่ชาติ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ เกิดแล้วเกิดอีกก็หลงเพลิดเพลินอีก ก่อกรรมทำเวรแก่ตัวเราเองอยู่อย่างนั้น ไม่มีทางสิ้นสุด เกิดมาแล้วก็ยังสงสัยในภพในชาติ ก็อย่างโลกเขาสงสัยกันอยู่ ค้นอย่างนั้นค้นอย่างนี้ ตลอดค้นไปถึงดวงดาวอยู่บนท้องฟ้า ก็เพราะสงสัยแค่นั้นเอง ทั้งที่ท่านผู้รู้ทั้งหลายรู้มาก่อนหมดแล้ว แต่พวกเกิดมาก็ยังมีกิเลสอยู่ ก็มาสงสัยอีก ตายแล้วเกิด ตายแล้วสูญ ก็มาคิดสงสัยกันอยู่อย่างนั้นแหละ เลยไม่มีทางสิ้นสุด เมื่อจิตนี้ยังมีกิเลสอยู่ ทำให้มีความเวียนว่ายตายเกิด เกิดแล้วก็มีความสงสัย สงสัยในภพในชาติของตน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่า เราทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันวิจิตรการตา ซึ่งพวกคนเขลาหมกอยู่ แต่ท่านผู้รู้หาข้องไม่ ที่เราติดข้องอยู่ก็คือคนเขลา เป็นคนที่ไม่มีปัญญาเฉลียวฉลาดนั่นเอง ไปหลงไหลสิ่งที่ไม่ควรหลง หาสุขแต่ก็ไปยึดเอาแต่ความทุกข์ อยากได้สุขแต่ไปสร้างกรรม ที่ให้เกิดความทุกข์แก่ตัวเราเอง หาแต่สิ่งที่เป็นกังวลแก่จิตใจของเรา หาแต่สิ่งที่เดือดร้อนจิตใจของเรา เราจึงเป็นผู้ที่เดือดร้อน เดี๋ยวก็เดือดร้อนอย่างนั้น เดี๋ยวก็เดือดร้อนอย่างนี้ ร้อยแปดพันอย่างที่เราจะต้องเดือดร้อน เดือดร้อนเพราะอำนาจของกิเลสแผดเผาจิตใจของเรา เดือดร้อนเพราะกองทุกข์ที่มีอยู่ในรูปกายของเรานี้แผดเผา เราก็เลยมีความทุกข์ความร้อนอยู่อย่างนั้น แต่ละวันแต่ละคืนเราก็ทุกข์ เย็นมาเราก็ทุกข์ ร้อนมาเราก็ทุกข์ มีความทุกข์อยู่เป็นประจำอยู่ ทั้งที่เรามีความทุกข์ เราก็ยังหลงอยู่ในความทุกข์ สำคัญทุกข์ว่าเป็นสุข สำคัญชั่วว่าเป็นคนดี ก็เนื่องจากเราเป็นผู้ที่หลง ฉะนั้นให้เรามาพิจารณาใคร่ครวญโดยปัญญาที่รอบคอบ หาเหตุผลค้นคิดติดตาม เพื่อจะได้แก้ความหลงความเมาในภพในชาติของเรานี้ เพราะเราเมามาแล้วไม่ทราบว่ากี่ภพกี่ชาติ หลงมาแล้วเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้น ตัณหาจึงได้ชื่อว่าเป็นต้นเหตุที่ก่อให้เกิดภพเกิดชาติ ท่านจึงว่า ยายังตัณหา โปโนภวิกา จิตใดที่ยังมีตัณหาอยู่ จะต้องได้เกิดในภพในชาติต่อๆไป เพราะอำนาจของตัณหานี้เอง เป็นผู้สร้างภพสร้างชาติให้เรา จึงว่าเป็นตัวการที่สำคัญ เราจะต้องกำจัดตัณหานี้ เพราะตัณหาเป็นตัวร้ายที่ทำลายความสุขของสัตว์ทั้งหลายอยู่ เราอย่าไปถือว่ามันดี เกิดรักเกิดชอบมัน แล้วก็อย่าถือว่ามันดี มันคือตัวร้าย เกิดอยากได้อยากมีอยากเป็น หรือเกิดเกลียดชัง ไม่อยากได้ไม่อยากมี ไม่อยากเป็น ล้วนแต่เป็นตัวร้ายที่มาทำลายจิตใจของเรา ทำให้จิตใจของเราหมกมุ่นอยู่ในความชั่ว พยุงตัวของเราให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ยาก ถึงทำดีทำชอบไป อำนาจของตัณหาแรงกล้า ก็สามารถทำลายความดีความชอบของเราได้ นี่แหละจึงเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องกำราบกิเลสตัวนี้ ต้องปราบในจิตใจของเรา ปราบด้วยข้อปฏิบัติของเรา อย่างครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติมาสมัยก่อน ท่านต้องพยายามปราบ ถ้ามันอยากฉันจังหันมาก ให้มันฉัน ฉันไปแล้วเดินจงกรมให้มันหนัก นั่งสมาธิให้มันมาก ท่านถือว่า เมื่อมันกินมากก็ต้องทำงานมาก ก็ต้องปราบกันลงอย่างนั้น มันจึงจะอยู่ในเงื้อมือของเรา ท่านไม่ได้ปล่อยเวลาที่ปราบ เราก็ต้องปราบตัวของเรา ไม่ใช่คนอื่นปราบ ตัวของเราเป็นคนปราบตัวเราเอง นั่นเรียกว่า ตามมัน ตามมัน แล้วก็กำราบมัน ดูเล่ห์เหลี่ยมของมัน เราก็ต้องปราบมันให้ได้ อันนี้เราไม่ได้คิด ไม่ได้ค้น ไม่ได้ติดตามเรื่องของตัณหา เราจึงไม่รู้เรื่องของตัณหา และเราไม่ได้คิดจะปราบมันเสียเลย มันก็ยิ่งกำเริบใหญ่ ในที่สุดตัณหาทาโส เราจึงเป็นทาสของตัณหา เป็นคนรับใช้มัน แล้วแต่มันจะมาบังคับบัญชา ตัณหาจึงเป็นนายของจิต เมื่อตัณหาเป็นนายของจิต เราก็ต้องเป็นขี้ข้าของมันตลอดไป นี่แหละเราจึงพยายามหาทางปราบ หาทางแก้ หาทางลดละ คือว่าลดอำนาจของตัณหานี้ลง ด้วยวิธีนี้เราประกอบความภาคเพียรด้วยความขยันหมั่นเพียร ไม่ท้อถอย เราจึงจะได้ช่องได้ทางในการปฏิบัติ เราต้องเป็นผู้ที่มีใจเข้มแข็ง มีความแกล้วกล้า สามารถองอาจในการปฏิบัติ แล้วเราจะเป็นคนที่มีความสง่าในการปฏิบัติได้ ถ้าเราเป็นผู้ที่ย่อหย่อน ความท้อแท้ภายในใจก็ย่อมเกิดขึ้น ในที่สุดเราก็หมดความสามารถ ไม่สามารถที่จะเอาชนะความชั่วของใจเราได้ เพราะเราเป็นคนที่อ่อนแอ กิเลสตัณหาทั้งหลายมันก็ต้องทับถมจิตใจของเรา เหยียบจิตเหยียบใจของเราเรื่อยๆ เลยเป็นคนหมดความสามารถ ความดีของเราที่มีอยู่ก็ตกต่ำไป ถูกย่ำยีทำลายไป ฉะนั้นในวันนี้ได้อธิบายเรื่องของเบญจขันธ์ ก็ขอให้นำไปคิดค้นพิจารณา จึงขอยุติการอธิบายไว้เพียงเท่านี้